อะไรเหรอ
เอาแล้ว
อ๋อ สวัสดีมากมาย สวัสดีกายกอง สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้ว ช่วงนี้เจอกันบ่อย ถามว่าทำไมเจอบ่อย ว่างงานครับ ว่างงาน ว่างงาน มาอีกแล้วกับเมนู ไม่ใช่มาอีกแล้ว เราทำกับข้าวอีกแล้วเอามีดเก็บก่อน เมนูอะไร มาดูจ้า
อืม
โอ้โห มันเหมือนไอ้นั้นเลยนะ เหมือนไอ้โล ผมนี่ไม่เคยเล่นบอกให้ ผมไม่เคยเล่น ผมไม่เคยเล่น ผมไม่เคยเล่นครับ
ทำไมชูสองนิ้ว
เอาวาย
<laughs>
ไม่เคยเล่นครับ การพนันเป็นสิ่งไม่ดี เราไม่เคยเล่น งานนี้ปลาครับ ปลานิล เราจะมาทำต้มยำน้ำข้น
น้ำข้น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 
นะครับ นี่เราต้มน้ำมาแล้ว เราใส่เครื่องต้มยำไปก่อน
มา เรามาดูกัน
นี่ครับเครื่องต้มยำมีแค่นี้แหละครับพอกับข้าวมันแค่มือเดียว เราทำกับข้าวบ้านๆนี้ครับทำเสร็จก็กิน
ต้มยำปลา
เราไม่ได้ทำขาย
ปลาอะไรปลานิลนิลนิล
แอคโคเยอะจริง ครับข่าตะไคร้หัวหอม ใส่เข้าไปให้หมด ให้หมดเม็ดละล้าว ต่อไปครับ เหมือนเชฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
ใส่เกลือลงไปก่อน
ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย
นอนอิ่มนอนอิ่มวันนี้นอนอิ่ม
อ่า
ครับเดี๋ยวมาดูกัน กับข้าวต้มยำ แบบบ้านๆจะเป็นยังไงครับจากที่เราต้มปลาเราก็ไล่ ตัดฟองไปเรื่อยๆ ตอนนี้ฟองไม่มีแล้ว ทีนี้ ถึงตัวชูโรงของเรา น้ำพริกคนตายครับน้ำพริกคนตาย
อะไรอ่ะ
เอา
น้ำพริกอะไรคนตาย
คนตายไปไหนอ่ะ
ไปเผา
อ๋อนี่ไงน้ำพริกเผา
อ๋อ
ไว้ตายแล้ว อีกดอกหนึ่งครับอีกดอกหนึ่ง ทีนี้เราใส่น้ำพริกมันตายไป
เลย
แต่ชอบมากชอบน้อยครับถ้าใส่เยอะอร่อยบอกให้
อืม น้ำพริกเผา
น้ำพริกคนตาย
พริกเผา
อ๋อ
นะ ดู
แล้วก็
เรา เราใส่อันนี้ไปแล้วต่อไป
นี่ครับ ใส่นม
เรามีนมเราอันนี้เราก็ใส่อันนี้ หรือใส่
เพราะว่าเอาแล้วทำไมไม่ใส่ นมแบบกระป๋อง ผมบอกไว้นะ นมโรงเรียน กับนมกระป๋อง มีประโยชน์เหมือนกันครับ อันนี้จะมีประโยชน์มากกว่า ทำได้มากกว่าเหมือนกันทุกกรณีเชื่อผมผมเป็นหมอหมอเรียนมา หมอฉีดยาตายหลายคนแล้วครับเชื่อผมเชื่อผม นี่ทุกคนจะเถียง
ไม่เถียงไม่เถียง ทุกคนเถียงไม่ได้
ทีนี้ก็ปรุงเลยครับตามใจชอบใครชอบแบบไหนปรุงมาเลย แต่มากใส่น้อยแล้วแต่คุณครับ
นี่เรา
ปากของคุณเองไม่ใช่ปากผม ใส่มากอร่อยมากครับเหมือนเดิมที่บอกใส่น้อยอร่อยน้อย ให้ล่วงกันไปข้างนึงครับ
ผงนัวแล้วก็อันนั้นอะไรรสดี
รวดเร็วครับ
รสด
อ๋อ
ี
เราไม่มีตวงเราไม่มีกะครับ
อ่ะต่อไป
นี่ครับ พริก กับผักชีไปเรื่อย
ใส่ลงไป
เหมือนเดิมครับใส่ให้ไป
ใส่ลงไป
แล้วก็ ใบมะกรูดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เด็ดลงไป
อืม
ก้านทิ้ง นี่ยังไงหอมอร่อยอร่อยหรือไม่อร่อยความหอมดูได้มีหมามาจ้องแล้วครับผม มีหมามาจ้องด้วยครับ หมาคอยครับ
มา <laughs>
ถ้าเรากินไม่ได้แสดงว่า มันก็กินได้ครับมันมีอยู่ เหมือนนอนเต็มยังไงไม่รู้นะครับผม เด็ดไปเลยครับ ครับคนนิดหน่อยอย่าคนเยอะนะครับ แล้วก็เราก็ เคี่ยวไปสักแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยแล้วทีนี้
สุกแล้ว
เป็นไงครับผม สีสันสีสันมาดูสีสันก่อน สีสัน นี่ครับ เป็นเรือมาพี่น้องครับ เป็นยังไงครับเป็นเรือครับ
ตักใส่ ชาม
เราตักแค่นี้เดี๋ยว เราชิมให้ดูแค่นี้ แรกว่าจะไม่ชิมครับจะกินข้าวแล้วครับ แค่นี้มาดู ดูครับดูครับ เป่าก่อนนะ ร้อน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  ไปหาทำเลยครับไปหาทำเลย
อร่อย
นี่ ปลานิลเราไปหามาครับ
หาที่ไหน
ไปหาที่ตลาดครับ
อืม
บอกแล้วอีกดอกนึงครับอีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่ง ไม่อร่อยให้มันรู้ไปสิ ทิ้งท้ายครับนิ้วยาวๆของท่าน มีความหมายกับพวกผมมากเลย ขอบอกครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยครับเป็นกำลังใจ ให้พวกผม ด้วยนะครับ สวัสดีครับ